เอาน้ำปลาร้า กรอบครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนครับผม นี่พบกับบ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บครับพี่น้อง นี่บ่าวบ้านนาพาพี่น้องมากินส้มตำพี่น้อง ส้มตำกินกับส้มตีนหมูพี่น้อง ส้มกรีบหมู โอ้ย เป็นหนัง เป็นเอ็น เป็น พี่น้อง เอ็นหมู ส้มตำเผ็ดๆ นี่แกล้มผักบุ้งพี่น้อง ผักบุ้งนั่นนะ คะน้านำ ผัก อันนี้เป็นผักบุ้งนาง ผักบุ้งนา ข้าวเหนียวฮ้อนๆ คือเก่าครับผม นึ่งฮ้อนๆ ไอ้ต้นๆ มาพี่น้องมา แซ่บๆ บ่าวบ้านนา โอ้ย เป็นตาแซ่บแฮง ส้มตีนหมูนี่แบบกรึบๆ เลย ส้มพอดีแซ่บ แต่คะน้ามากินแกล้มพร้อม คะน้าปลาร้า กรอบครับ เป็นเอ็นหมูพี่น้อง กรุบๆ เปรี้ยวกำลังดี เป็นพวกเอ็นพี่น้อง มันขามัน เอ็นเนี่ยหนังนำ แซ่บ มันต้มสุกมาเลย ยังไม่เฮ็ดเป็นส้ม ส้มกรีบหมู น้ำบดพอดีครับ ซดน้ำปลาแดกนัวๆ สุดเท่านั้นพี่น้อง ครั้งแรกของบ่าวบ้านนา ส้มตีนหมู แต่ว่าอันตีนงัวขุนพลยางคำเคยแล้วพี่น้อง แซ่บ ส้มตีนอันหมูก็บ่แพ้กันพี่น้อง แซ่บคือกัน กรุบๆ ดี เป็นหนังเป็นเอ็น ใส่ข้าวเหนียวฮ้อนๆ พี่น้อง ส้มตำกับส้มตีนงัว เอ้ย ตีนหมูไปแล้ว สุดยอดเลย เอ็นใหญ่ๆ กรุบๆ สุดยอด เอ็นมาก่อนข้างหลังพี่น้อง แบบกรุบๆเลย เป็นหนังเป็นเอ็นมัน ใส่กับน้ำปลาร้านัวๆแนวนี้ สุดเท่านั้น แซ่บหลาย น้ำปลาร้านัวๆแนวนี้ เข้ากันแฮง ส้มเอ็นกับส้มตำ รสชาติเนี่ยเปรี้ยวกำลังดีพี่น้อง ส้มตีน สิมีความหนึบๆของเอ็น เอ็นหมูเนี่ย หนังหมูนะ กลมกล่อมลงตัวเลย น้ำปลาร้านัวคัก ผักบุ้งมีทั้งผักบุ้งลำใหญ่ครับ ผักบุ้งนา มาสองแบบเลย บาด แซ่บนัวของแท้เลย ตำเขือ ก็คือ <laughs> เบิ่ง ขนาดอยู่เบิ่งกันนะ ตำนี่แบบเผ็ดๆ คือเก่าพี่น้อง